สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง รอบค่ำวันนี้นะครับ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา ในการแจ้งเตือน ในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับโดยการคาดการณ์อีกประมาณ7วันข้างหน้านะครับตั้งแต่วันที่16ถึง18 16ถึง18 กุมภาพันธ์นะครับบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังในส่วนของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ ถ้าดูจากโมเดลข้อมูลล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยา ในช่วงวันที่16ถึง17 กุมภาพันธ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 10-20% ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ ในส่วนของทางด้านภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าในช่วง วันที่ 11 ถึง 17 นะครับ ในขณะที่บริเวณโซนทางด้านภาคกลาง 16 ถึง 18 กุมภาพันธ์นะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น 20-30% ของพื้นที่ ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วง 16-18 กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น 20-40% ของพื้นที่นะครับ ส่วนบริเวณโซนทางด้านภาคตะวันออก ก็ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ส่วนบริเวณโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ก็มีฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก วันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูล การคาดการณ์จากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ถ้ามาตรวจสอบในส่วนของคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในอีกประมาณ ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึง ประมาณวันที่ 20 นะครับประมาณ 7 วันข้างหน้า ก็จะเห็นแนวโน้มคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับ ทางด้านจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตาก มีในส่วนของแนวโน้มปริมาณฝนสะสมค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ภาคตะวันตกฝั่งนี้นะครับจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรี จังหวัดอุทัยธานีนะครับลพบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ นครปฐม จังหวัดปราจีนบุรี นครราชสีมา อุทัยธานี แล้วก็ทางด้านจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ อีสานนี่จะเป็นโซนอีสานตอนใต้บุรีรัมย์ชัยภูมิบางส่วน ส่วนโซนตะวันออกมีปริมาณฝนสะสมเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ในขณะที่บริเวณโซนทางด้านภาคใต้ทั้งหมดนะครับ มีคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงานะครับ จังหวัดภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง พัทลุงนะครับ นครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ พังงา ภูเก็ต ตรัง รวมทั้งจังหวัดสตูลนะครับ นี่คือคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมอีก 7 วันข้างหน้า แล้วก็ถ้ามาดูโมเดล GFS นะครับ ก็จะตรงกัน กับ ECMWF โดยเฉพาะคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมบริเวณโซนทางด้านภาคตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด ในขณะที่ภาคกลางทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ กรุงเทพ พระนครศรีอยุธยานะครับ อ่างทอง ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี นนทบุรี ปทุมธานีนะครับ สระบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ขึ้นมาเหนือตอนล่างกลางตอนบน จังหวัดพิจิตร พิษณุโลกนะครับ จังหวัดเลย จังหวัดตาก ลำพูน ลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงรายบางส่วนนะครับ ส่วนโซนอีสานก็จะเป็นทางด้านจังหวัดเลย ต่อเนื่องมารอยต่อระหว่างอีสานกับเหนือเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ในขณะที่โซนทางด้านภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง สตูล สงขลา จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ พังงา ภูเก็ต ก็โมเดล 2 โมเดลนี้ค่อนข้างจะตรงกันนะครับในส่วนของการคาดการณ์ฝน จนถึงวันที่ 20 นะครับ ในขณะที่ ICON ก็ให้น้ำหนักโซนบริเวณทางด้านภาคใต้กับภาคตะวันออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง จันทบุรีจังหวัดตราด แล้วก็ทางด้านนี้ ก็จะเป็นจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยา สุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงสงขลา จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ เป็นจุดที่มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้น นี่คือคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของ Axis ทางด้านค่ายออสเตรเลียก็จะให้น้ำหนักค่อนข้างจะตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพชลบุรีระยองจันทบุรีจังหวัดตราด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรัง นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาจังหวัดปัตตานียะลา นราธิวาสกระบี่พังงาภูเก็ต ตรังสตูล โดยเฉพาะบริเวณทางด้าน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีโอกาสที่จะมีปริมาณฝนสะสมเยอะนะครับ แล้วก็ด้านบนขึ้นมาถึงกาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยาลพบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์ กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลก ลพบุรีสระบุรีนะครับ นี่คือคาดการณ์ปริมาณฝนสะสม ในช่วงอีก7วันข้างหน้าถือว่าหลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูข้อมูลการคาดการณ์ล่าสุดจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึง18กุมภาพันธ์ คาดหมายอากาศทั่วไปนะครับในช่วงวันที่ 12 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 69 ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนในช่วงตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมทะเลจีนใต้ ส่งผลให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ยังคงมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ข้อควรระวังในช่วงวันที่ 12-15 กุมภาพันธ์ 69 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก ส่วนในช่วงวันที่ 16-18 กุมภาพันธ์ 69 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายในการสัญจรรวมทั้งเกษตรกรควรเตรียมป้องกัน ผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงเนื่องจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามาดูรายภาคที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการ คาดหมาย 12-18 กุมภาพันธ์นะครับ 7 วันข้างหน้าภาคเหนือในช่วงวันที่ 12-17 กุมภาพันธ์อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 17-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 6-15 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ 12-15 กุมภาพันธ์อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 16-18 กุมภาพันธ์นะครับ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ โดยส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ ภาคกลางในช่วงวันที่ 12-15 กุมภาพันธ์ 69 อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ทางตอนล่างของภาค ส่วนในช่วงวันที่ 16 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกวันที่ 12-15 กุมภาพันธ์ มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ แล้วก็ในช่วงวันที่ 16 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์ 69 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 15-18 กุมภาพันธ์ 69 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นในทะเลนะครับ ในส่วนของภาคใต้ มีคลื่นสูง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วงวันที่ 12 ถึง 15 กุมภาพันธ์มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 16-18 กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมข้อมูล ทั้งข้อมูลโมเดล แล้วก็ข้อมูลจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ